เอาแล้วไง เจอมาเฟียอีกจนได้
Gå ut da nå over. Sånn, ja.
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยายโดนัท story เนาะจ้ะนะ พ้อกันเช้าๆวันอาทิตย์จ้ะ ตอนนี้ก็ประมาณ9 โมงกว่า10 โมงเนาะจ้ะ9 โมงเช้าถึง10 โมงเช้า เบิ่งจ้ะพี่น้องเบิ่งฉากหลังข้างหลังยายโดนัท ที่เห็นขาวๆอยู่จ้ะ เป็นน้ำแข็งจ้ะ ตอนนี้ยายโดนัทอยู่เทิงภูเขาสูงสุดเนาะจ้ะ สูงก็บ่แม่นสูงสุดหรอกจ้ะสูงแค่1,200 กว่ากิโลเมตรจากทะเลเนาะจ้ะความสูงจากทะเลเนาะจ้ะ บ่ทันได้สูงสุดปานใดจ้ะ น้ำแข็งที่เราเหลียวเห็นอยู่น่ะ เป็นหิมะสะสมมาเป็นพันๆพันๆปีหลักพันปีขึ้นเข้าไป หนาวจ้ะอากาศหนาว ยายโดนัทมาฮอดเมื่อวานเนาะจ้ะ เมื่อวานตอนเย็น ก็นอนค้างคืนอยู่เทิงนี้จ้ะ นอนเทิงภูเขา แสงอาจสิบ่ ดีปานใดเด้อจ้ะมื้อนี้มีเมฆจ้ะ แดดบ่จ้าคือเมื่อวานเมื่อก่อนเนาะจ้ะมื้อนี้มีเมฆมาบังแหน่ อาจสิมืดแหน่จ้ะ แค่จ้ะไปลุ้นกันเบิ่งเลยว่ายายโดนัทสิพา FC ไป ชมวิวอีหยังแหน่ไปบุกไสแหน่ไปปีนเขาหรือไปไสเนาะจ้ะเนาะ จังใดก็อย่าลืมเด้อจ้ะถ้ามักคลิปยายโดนัทก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งไว้เพื่อสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆจากยายโดนัทเนาะจ้ะเนาะ จังใดก็ขอคนละไลค์ละแชร์ในเด้อจ้ะ ที่สำคัญเด้อ FC ทุกคนทุกคน ยายโดนัทขอคนละไลค์ให้ยายในเด้อจ้ะเด้อ ซอยกดไลค์ให้ยายในเด้อจ้ะซอยผลักซอยดันยายโดนัทในเด้อจ้ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ ยายโดนัท เฮ็ดคลิปใหม่ๆมาฝากพี่ฝากน้องเนาะจ้ะฝาก FC ทุกคน ขอบคุณหลายๆจ้ะที่เข้ามาติดตามยายโดนัทเนาะจ้ะเนาะ ไปเลยจ้าไปชมวิวกันเนาะ สิพาลุย ยายโดนัทพาลุยจ้ะพี่น้อง เบิ่งเอาโลดพี่น้องเอ้ย สุดสิบรรยาย บ่มีคำสิเว้า เบิ่งภาพเอาโลด แต่ขึ้นมานี่รถต้องพร้อมพี่น้อง เบิ่งถนน นิดเดียว เอาแล้วพี่น้อง เจอเจ้าถิ่นอีกแล้ว ขาขึ้นก็เจอขาลงก็เจอ
Jævlig til de har en spring, da. Jeg har ikke sett på matchen, jeg. Og så midt i veien. I helvete, har ikke de vett nok til å komme seg vekk.
ถิ่นใครถิ่นมัน
Det er jo samme som i går, vet du.
พร้อมรถขนแกะพี่น้อง เจ้าคนลงจากภูเขาเนาะจ้ะ โอนจ้ะ มาเฟีย แล่นออกข้างหน้าจ้ะ
Han der ene, han har gjort noe med foten, ser du hva? Ser han har kaputt fot, ser du hva? Han bakerste. Oi, der skled jeg han ene. Kan holde på dette. Det er ikke så godt å gå på asfalt, nemlig.
อ่าฮะ ที่ใครที่มัน เบิ่งจ้ะพี่น้อง ตาฮักบ่ แกะนี่โกก็มีตัวดำดำ สีดำแกะนี่โกจ้ะ เบิ่งจ้ะ เพราะว่าแม่นเฮามีแนวให้เขากินเบิ่งเบิ่ง เบิ่งตัวหนึ่งหน้าขาวตัวดำ สงสัยสิเป็นลูกครึ่ง พูนจะเต็มเลย เขาเจ้าเอาลงจากเขาเนาะจ้ะ รถคันเมื่อกี้ที่แล่นออก ก่อนรถยายโดนัท พูนจ้ะ เขาเจ้าก็เอามาปล่อยไว้นี่ มาจ้ะ อุ้ย อุ่นละแดดออก อุ้ยงาม ตอนซ้อน ตาฮักคักพี่น้องเอ้ย น่ารักอ่ะ นี่แต่ตัวอ้วนๆ อ้วนจำมั่ม อยากมีฟาร์มแกะมั่ง <laughs> ตาฮักคัก หม่องพักรถพี่น้อง เจ้าเฮ็ดงามงาม กำลังลงจากเขาเนาะจ้ะ ลงจากเขานี้ทางทะเลจ้ะพี่น้อง จากภูเขาเราก็ลงทะเล อุ้ยงาม โขดหินหม่องนี้งามงามพี่น้องเบิ่ง Veldig fin, ha?
Ja visst er fint.
Kjempe.
Fint å gå. Det er behagelig å gå på sånn terreng.
ฟ้าบ่เปิดปานใดจ้ะมื้อนี้ มีเมฆหลาย เฮ้ย Sikkert full av kapp. Ser ut sånn.
Ja, kan godt hende, ja.
หม่องพุ้นสิเป็นฟิชฟาร์มจ้ะพี่น้อง เขาเจ้าฟาร์มเลี้ยงปลาแซลมอนเนาะจ้ะ
Her er det så fin bukt å ligge seg inne hvis du kommer med båt.
สิเป็นแบบนั้น Her kan slide lett in vatten.
Ja.
Det er good, da.
ฝั่งตรงข้ามจ้ะ เมื่อคืนที่เฮาอยู่เทิงเขาเนาะจ้ะ ถ้าผู้ใดเห็นคลิปที่ยายโดนัทลงไปแล้ว เมื่อวานหรือว่ามื้อเช้าตอนเช้าเนาะจ้ะ เห็นคลิปยายโดนัทถ่ายคลิปตอนค่ำๆเนาะจ้ะ 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม เดี๋ยวลงมาสิเห็นไฟฝั่งตรงข้ามทางพุ้นจ้ะ จ้ะ เพราะว่าเฮาอยู่เทิงเขาสูงเนาะจ้ะ ถ้าบ่มีเมฆสิงามคักกว่านี้อีกพี่น้องเอ้ย โพดโพ บ่มีหม่องสิบรรยายเลย
Ser du på Kao beint fram? Der er det som jeg hadde Kiellandbu. Det er oppå toppen av det på Kao. Du kan se Kiellandbu. Har du hatt kikkert nå, så har du sett Kiellandbu. Det er oppå på Kao der. Der som jeg går på tur, vet du. Kiellandbu.
ประเทศนอร์เวย์เป็นอีหยังที่แบบวิวงามสุดๆเลยพี่น้อง ถ้ามีโอกาส FC มาเที่ยวเด้อจ้ะ ยินดีต้อนรับสู่นอร์เวย์ รับรองว่าบ่ผิดหวังจ้ะ สถานที่ท่องเที่ยวมีทุกแห่งทุกหน
Skarven.
บอกเลยว่ามาเที่ยวนอร์เวย์ที่บ่ผิดหวังพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ยายโดนัทขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคน สวัสดีจ้า